สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะคะ วันนี้จะมาเปิดแกะกล่องของฝากจาก เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ដល់មួយ ដេងអឺ
สงกรานต์ ปีใหม่
ទេ
แกะกล่องของฝากจาก
អឺ
เอฟ ซี นะคะทุกคน จะเอมีอะไรมั่งเอ่ย
กินหน้ากินละโมกรานต์
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรส
อากิดะกระป๋องดูสิเด็กเราง่ายเนาะ
นะคะ เส้นหมี่นะคะ อันนี้เส้นหมี่
ไอ้คนเคย
มีขนมด้วย
ลูกไอ้
ลูกอมสองเม็ด อันนี้ของแถมสามเม็ด มีเซี่ยงไฮ้ เอ้า
แถม
มีเส้นหมี่
เป็นอันที่เติมหกปีแล้วช่วย
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้กินนะคะทุก
เดี๋ยวลงมาลุก
มัวติดแล้วมัวลกเลย
มีเส้นเล็กด้วยนะคะ มีเส้นเล็กกับเส้นหมี่
ทำ
หกสี่หกสี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชายที่น่ารักนะคะ พี่ชาย ส่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้กินนะคะ
หกไป คุ้มนับสี่นับสี่ต่ออะไร
ต้มให้แม่กินนะ แม่ยายอยากกินนะ ยายบอกอยากกิน ยายกินเส้นหมี่
เส้นมีก็ได้
อ่ะเส้นหมี่ตุ้ยๆนะ กดเสียนี่
อาทมก็
ก่อนเยอะถ้าชอบซีเส้นหมี่
เอออาทมไม่จะอาทมมาละยังไง มีจนก็ได้โตก่อนเออทมทม
เส้นเล็กไม่ใช่เส้นเล็กนี่
สไลด์อันนั้น
เดี๋ยวเราจะมาฉีกซองก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ จะมีเส้นเล็กกับเส้นหมี่ อ่ากินเส้นเอ้ย เส้นเอ้ย
ดูสิไอ้เสีย
ไอ้ก็บ้าน
เส้นเล็กเส้นเล็ก
อืมตอนไหน
เส้นเล็ก
เล็กเส้นใหญ่ก็เรียกตรงกันเลย
เส้นเล็ก แม่ก็จะกินเส้นเล็ก
นะ ติ๊งติ๊งติ๊ง
อ่ะแกะยัว
ซีกูเตียวซีติ๊ง
ตักซอง ฉีกซองแล้วก็น้ำร้อนให้
ไอ้มาชอบซีติ๊งเส้นตึกจ้องไป
ผมกินเส้นหมี่แม่กินเส้นเล็ก
ไอ้ ตัวซีกูเตียวสมัยเริ่มนะ นึกจนเจอไหนเดียวสิไป
เดี๋ยวที่ประดามไปจะง่าย
พี่เราใจแฮ
ไง
นี่นี่ก็ดังมอดนี่
ฉีกซองตักเลย กำลังทำมาม่านะคะ ต้มน้ำแล้ว
อันนั้นมันจะซีดิ้งหองได้ลกบัตรไง
น่ะ
อันนั้น
ต่อสวาย
โอ้เจอบ้านสบายกี่
เออค่อยบันเดอร์สบายเฉย
บ้าน <laughs> บ้านสบายกี่
สบายต้องเป็นเส้นเด็ก
นี่ไหน
หน่วยเออเด็กหน่วยมาปรึก
โอ้ยเถอะเอานะ หลวงมาละนะ
อืมฉีกซอกใส่น้ำซุปอันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เออผม
โอ้อันนี้ใส่
ผมของเจ็บจึก
เออ
สกอร์บ่
พอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้อันนี้สกอร์บ่
น้ำ ดักโต๊ะดักโต๊ะซองกีเตรียมบ่อยอย่างดักโต๊ะ
เดี๋ยวทาไปจืนไปเลยนี่นะ
กี่ดักดักเอ้ยเอ้ยนะเอ้ยดักเอาน้ำซุปอันนี้น้ำซุป น้ำซุปแบบซอสอ
ชอบที่ไปแอมเตอร์
น้ำซุปผง
ชอบที่หอนเนี่ย
อันใส่เห็น
อันนี้ก็น้ำซุปดำ เด้งเต้
<laughs>
ใส่เตี้ยถ้าพูดมาเลย้
โอ น่าพอ
โจนอย่างเลย
เดินยางไหม
นางหกเกี่ยวมาเข้าจริง
อืมนั่น
ก่อนหบเอ้ยก่อนใส่เอ้ยติงดะอยู่
นี่ที่ทาตีเด็กหนึ่งอัน <laughs> อาตีเด็กหนึ่งให้อากินตัวอย่างกี่
แม่นึกว่ามีหมูมีหมูมีอะไรอยู่ในถุงนะแม่ <laughs> อยากจะกินหมูด้วยมันไม่มีหมูแม่ มันก็ใส่เต้
อาตี นี่ทาตีก็เด็กหนึ่งนี่
เออ เราก็เติมน้ำร้อน
ไปเอ็มจะบ้าหอม ไอ้ละหอนđấy
อันนี้ก็เติมน้ำร้อนสามถ้วยนะคะวัน นี้กินสาม
họ lòng chết xì cái đâu mà họ
ถ้วย
หอดเรง
เอาเอาเอาปิดไว้ก่อนให้ เส้นมันนิ่ม
họ đã chịu trơn đây พอแล้ว
เป็นเส้นเบิร์นท่วมเส้นเวียนมันอันนี้
เลือดเส้นเลือดต้น
ปิดไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิด สักสามนาทีเนาะ
พูดเองจบ คือเธอเธออยู่แต่นี่มันไปสี่บ้าน
อืม
ที่ไอ้หลัก ขาเวียดไอ้เจ้านะ
อืม หมดหลักเยี่ยมเจ็ด เยี่ยมทอนเด็กบ่าย
แบบที่มันปีจาน ด้วยรถเวง
นี่คือสีก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวรอก่อนนะรอสัก
โอ้ยเด็กจับที่ละระมาที่เนื้อช่วยเอง
โอ้ยอ่ะใบนาทีก็ก็เคลียนมิด
เยี่ยมร่าง
แม่บอกหิวมาก
ว่าถ้าน้องตีก็ต้องตีร่างใช่ไหม
หิวมากเนาะรอไม่ไหวสามนาทีให้เส้นมันนิ่มก่อน
เป็นเวียนิ่มกัน้เวียมันจะอันเวียก็ชื่อปัวเตียด
เอ ยกี่โดนนี่
เอาที่ว่าคือคอยไว้ลูกชิ้นเลี้ยงมันต่อมเราไม่แค่ที่แค่เอ้ยหองก็
อ๋อ
ซอซอยสองที่ลูกชิ้นนะค่ะ
กินติ้งมาให้ จุ่มหอย
ที่ผมว่าเคยทอดเองนะ
เออติ้งมาจุ่มหอย
ไม่ทอดไอ้กรีนกรีน
ถอดก็แกล้งทักไฟเดียว
อ๋อ
อ่างอยู่กับบ้านก็
เอาอ่างเขาบ้าน นี่ก่อนนายจับตัวได้เนี่ยไปบุญปรำตู้นี่โทษทัศนะอันนี้เล่นกดใส่มัน
เอาซีโม
ชิมมั้ย
ซีโม หัดโมซีโมออยกี่มือละ
อืม อืม
ยังเชื่อทันหมดเต็มน่าจะสิ
สีได้ก็ตัวถัดซีโม ไงเลย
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 บักปรุงค่ะ
อืม
ไงเลย
บักดักตีใส่
นี่
พอดีเฮ้ย
แม่บอกพอดีละ
จู้ของแรง
จู
เปรี้ยวแม่บอกเปรี้ยว
จูผมเองชอบสีจู
ซีตะวะจะไงเลย
อืม
เออมันจู้มิ
อ่ามันไม่เปรี้ยวมากยายบอกกินได้
อยากไปเอ็มไปเอ็มเหรอเจ้าห้อยอันไม่ได้หมด
หวานหวานอร่อยจะอ่อนหอย
อันเฮ้ยค่ะ
นี่
เลยใส่เส้นเวลอันนี้ให้เลย
เมนน้ำตอนนั้นแต่เนาะ
เสร็จ เสร็จ
เส้นเป็นนรึงไง
จะนุ่มไปหอม
อ่าที่ครบทุกซ่อน
หิวมากหิวมากแล้วรอไม่ไหวเส้นมันยังไม่นิ่ม
เส้นเป็นนิ่มซัน อย่าที่มันอันนี้เวียนังชิป
เออ
ใหญ่มัน
เอาเวียนต้นกันเนาะ
อ้าว
เออเส้นนี้ไอ้ชอบสีเลือบายที่ตุ้งนะ
เนี่ยนี่วิราลอตา
อืม
เป็นอันนี้ให้เลี้ยงลวกเพื่อนพี่น้อง
อ๋อ
ชอบสีเลือบาย มันถัดจะงานกี่ผมเถอะโอ้ยมันหันมันอะไรนะ
อย่างนั้นไอ้
สีเลือบายกับงาน
เส้นหมี่ อันนี้บุ๋มลวกน้ำร้อนทิ้งไปน้ำหนึ่งนะเส้นมันก็เลยนิ่มไว เดี๋ยวมาชิมก่อน
นิ่มหอย
นี่กี่ดักตะกอรองแรง ดักตึกตะกอตึกจุ่ม
อืมเผ็ด เผ็ดไอ้นี่เลยคือสำหรับคนไม่กินเผ็ดนะมันก็จะเผ็ด โอ้เปรี้ยวๆอร่อยอยู่นะก็เหมือน
หล่อเลย หล่อ
เอ็งชากี
โอ้ยร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคน
ยังบัดกี่ดอกสูลกี่ปะ เจ้าที่ตกสบาย
เออ เออเต้าลัดกัน
อากิจะเธอตรงกิสลังเล่นเนาะ เธอตรงมัดเลย
อืม
อืม
น้าไม่จ่ายไปจ่ายสอบซี่ได้จ้ะ
จากสี่แห่จากส่ง
จู่ๆของฮอตมาเต็ด อ๋อฮอตมาเต็ดเอาแบบจวกกล่อง
ไอ้ เอ้ย ก็เจ๊
เมื่อย
แต่เคยที่ถ้วยเคยได้อะไรวะ เคยที่ช่วยตอนยังตอนตอนยังดูสิ อร่อยอยู่ โอ้ยเผ็ดแสบคอ
ฮอร์กรนหอม
อืม แม่บอกเผ็ด เผ็ด เผ็ดอยู่ เผ็ดพอได้อยู่
เผ็ดอันเนี้ยคือกินเผ็ดนะ
เออเสียงกี่พอดีแองกี่
เออคนนี้
ไงฮะ อันนี้หยิบเผ็ดแองแม่ก็เผ็ด
อันนาซองหน้าเผ็ด
เผ็ดเด็กเนี่ยอ๋อสอมสู้เป็นเด็กเนี่ยปัจจุบันแค่เส้นเล็กเส้นใหญ่
เอ๊ะ เครื่องปรุงกินแม่นบ่ยังมันดักเออแต่มันเผ็ดเนี้ย
อืม ฮอร์ ฮอร์กระดาวก็ เผ็ดร้อนคอนะคะยายบอกเผ็ดร้อนคอ สำหรับยายกินไม่เผ็ดอ่ะ มันจะร้อนคอซิมออกกับบักซี่ เวฮอร์มีเส้นและรึงพอง ต้อง
เส้น อันนี้ตราละเนาะ
จะตึกไปจอ
ตักตึกทำไมนะ
เฮ้ยจะโจรมาดักตึก
เอ้ยมาดักตึกยังใช่ไอ้
ฮอร์
นี่ดักตึกกระดาวเตีย
เฮ้
เออเอาเวีย
ซีจะเส้นเวียกอยู่
เอาเวียนุ่ม
อันถ้าไปกอดใส่กอดเทียมเลยเฮ้ย
อีออยตัวติงใส่หมดละ
ๆเอ้
อีออยตัวติงใส่หมดละ
anh thà <laughs> sạch khi nào nó nghe
ฮอร์หลักหอยตึก
ô sạch phẳng cái
ถอยโตแบบสาม
เอาเลี้ยงตีเลี้ยงไว้ไปทราบ
đã liếc có bao nhiêu hả
เดี๋ยวฮอร์มิดจะกระดาพวกเกิด แม่เผ็ด <laughs> กิน แม่กินเผ็ดไม่ไม่เก่งอ่ะ จะจะแสบคอนะออกร้อนคอเลยแหละ แอบพอดี
Ờ
ถึงไงเหรอเลย
ยังไงแย่งนะ
ờ
ผมกี่สีฮอร์ลง
<laughs> ยาย ยายอามอสบอกอร่อยนะคะยายอามอสบอกอร่อย เผ็ดพอดีเขากินเผ็ดเนาะ แต่ยายยายดาบอกเผ็ดมาก
Bạn hỏi
มันเดาเสียง
hả bạn hỏi lấy chặt cái chừng
นะ
ตุกไอเวียเส้นเวียต้องตะลวกต้องตึกกระดาวเส้นพี่น้อง
จะเวนนุ่มเนาะ จะเวนนุ่ม จอกสีเก็บเธอทุกวันอยู่ไรบางทีเธอเอาเวียแห้งๆ
โอ้มีแต่เส้นหมี่เยอะ อร่อยอยู่นะคะถ้าสำหรับคนชอบกินรสจัดนะ ยายอมอสบอกอร่อยนะคะผมบอกว่าผมว่ามันเผ็ดมากยายก็เผ็ดมากนะคะ ยายดาก็เผ็ดมากยายดาบอกว่าแสบคอเลย
ដាក់អីហង
แต่เด็กไล่แต่อนาระนำว่า
เออเด้งทานาโนซองนะฮะ
เด็กอนาเวียตรึงหร
ผมจะโยสกอร์มาดักเต้า สกอร์มาดัก
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งได้นะคะ
ชอบ
รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ
อันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
อยู่ตะดะเลี่ยงนี่ดะ ទឹកលៀង ស្រង់ដាក់ចាន ថ្មី អើ